ค่ะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่เราค้างกันอยู่ว่าการทำแบบสอบถามนะคะ ซึ่งเราได้เขียนคำถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้พูดถึงฟีเจอร์บางอย่างที่ควรที่จะรู้นะคะ แล้วก็การตั้งค่าหลายๆอย่างนะคะ ที่เก๋จะแนะนำนิดนึงนะคะ เพราะว่าการทำแบบสอบถามเนี่ยเราจะต้องรู้จักการที่จะดูพรีวิวนะคะ หน้าตาของแบบสอบถามก่อนที่จะส่งให้กับผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนสีให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็การตั้งค่านะคะ การตั้งค่านี่ก็จะสำคัญเพราะว่าเราจะสามารถตั้งค่าได้ว่าให้คนภายนอกนะคะ สามารถที่จะดูแบบสอบถามเราได้หรือเปล่าค่ะ หรือเราจะตั้งค่าว่าคนที่กรอกแบบสอบถามนี้จะต้องล็อกอินเข้ามาด้วยบัญชีตัว Google ก่อนหรือไม่อย่างไรนะคะ และเราสามารถไปดูผลตอบรับนะคะ แล้วก็ปิดแบบสอบถามกันอย่างไรดีค่ะนะคะ โอเค งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อยากให้สังเกตเมนูด้านบนขวาค่ะของฟอร์มนะคะ ที่มุมด้านขวาของฟอร์มเนี่ยค่ะ จะมีเมนูนะคะ ชื่อส่งแล้วก็ฟันเฟือง แล้วก็แสดงตัวอย่างค่ะนะคะ ก็อยากให้ไปดูที่แสดงตัวอย่างค่ะ ครั้งก่อนเก็บปิดท้ายที่ตรงนี้นะคะ คลิปก่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะหน้าตาแบบสอบถามนะคะ ถ้าเรากรอกไปนะคะ ก็จะมีนี่แบบสั้นนะคะ อันนี้แบบสอบถามที่เราเลือกเป็นลักษณะของ drop down เนอะนะคะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นลักษณะของคำถามที่เป็นลักษณะของช่องทำเครื่องหมายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสามารถที่จะเลือกได้นะคะ บรรทัดเดียวนะคะ ตารางกริดนะคะ ตารางกริดจะมีสองแบบ ก็คือแบบที่เป็นกลมๆนี่คือผู้ตอบแบบสอบถามจะตอบได้แค่ช่องใดช่องหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในแต่ละแถวค่ะ แต่ถ้าอันนี้ค่ะ จะติ๊กได้มากกว่าหนึ่ง เช่นวันจันทร์ว่างช่วงนี้ อังคารว่างช่วงนี้ ติ๊กเลือกได้ค่ะ อันนี้เป็นข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะค่ะ เราดูโดยรวมแล้วก็โอเค อันเนี้ยข้อนี้ถ้าเราไม่ตอบมันก็จะข้อนี้ไม่สามารถ submit ได้ เพราะมันมีเครื่องหมายดอกจันไว้ เครื่องหมายดอกจันก็คือเป็นข้อที่จำเป็นต้องตอบค่ะค่ะ เราจะกลับไปแก้ไขนะคะ ให้มองไปที่แถบด้านซ้ายค่ะ ก่อนที่เราจะมาแถบด้านขวา มันต้องมีแถบด้านซ้ายก่อนนะคะ แก้ไขอะไรบ้าง เช่นนะคะอ่ะสมมติตอนนี้แก้ไขภาพลักษณ์ก่อนนะคะ ก็คือจะไปที่ปรับแต่งธีมค่ะ หลังจากที่คลิกตรงนี้นะคะ ปรับแต่งธีมเป็นรูปจานสีนะคะ ก็จะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ด้านซ้ายนะ ไอ้ด้านขวาค่ะ สีแดง ม่วง นี่เอาสีอะไรดี เขียวค่ะ รูปภาพก็เลือกได้นะคะ เลือกภาพส่วนหัว ครั้งก่อนที่สอนใน Google Classroom ก็มีพูดอยู่ค่ะ ชอบนะคะ มันแบบ colorful ดีนะคะ ขอเวลาเลือกแป๊บหนึ่ง นี่ เอาตัวนี้กัน สีเขียว เลือกเสร็จนะคะ กดแทรกค่ะ สวยงามนะคะ <laughs> ก็เลือกให้มันเข้ากับหัวข้อที่เราถามได้ค่ะ โอเค รูปแบบอักษรนะคะ ก็จะมีเป็นทางการขี้เล่นนะคะ ตกแต่งอาจจะไม่ค่อยต่างมากนะคะ ภาษาไทยอาจจะไม่ต่างมากค่ะ กดกากบาทตรงนี้ลบไปนะคะ ไม่ได้ลบนะคะ ปิดไป เก๋ชอบนะคะ สีนี้ค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราไปดูเรื่องของการตั้งค่าบ้าง การตั้งค่าสำคัญนะคะ การตั้งค่าจะเป็นเมนูนี้ค่ะ ค่อยๆฟังกันนะคะ ฟันเฟือง จำเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ค่ะ เห็นไหม เวลาทุกครั้งที่การตั้งค่ามันต้องเป็นรูปฟันเฟืองค่ะ ที่การตั้งค่าจะมีเมนูสามอันทั่วไป งานนำเสนอแบบทดสอบค่ะ ที่ทั่วไปเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญสำหรับทุกครั้งที่เราทำแบบสอบถามแบบประเมินแบบฟอร์มต่างๆค่ะ เพราะมันจะมีถามว่า รวบรวมที่อยู่อีเมลหรือเปล่า พอเราคลิกปุ๊บ ถ้าเราคลิกรวบรวมที่อยู่อีเมลนะคะ ตัวแบบสอบถามข้อแรกอะค่ะ ก็จะมีถามว่าเอ่ออีเมลของคุณคืออะไรนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถติดต่อกับผู้กรอกแบบสอบถามกลับไปได้นะคะ ส่วนอีเมลแจ้งกลับก็สำหรับนะคะ ตรงนี้ก็คือมันจะมีสำเนาของคำตอบอะค่ะ ส่งอีเมลไปหาผู้ตอบแบบสอบถาม ก็คือสมมตินักเรียนตอบอะไรมาค่ะ ถ้าเราติ๊กข้อนี้ไปใช่ป่ะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวที่เขาตอบอะคือข้อไหนนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าให้ส่งกลับไปทุกครั้ง หรือว่าให้ผู้ตอบติ๊กต้องการก่อนนะคะ อันนี้ถ้าเราอยากให้นักเรียนเห็นคำตอบของเขาในการตอบ ก็เลือกทุกครั้งเข้าไปได้ค่ะ จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะ ต้องลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ต้องลงชื่อเข้าใช้ก็คือจำกัด อย่างเช่นข้อหนึ่งข้อแรกนะคะจำกัดเฉพาะผู้ใช้ที่อยู่ในองค์กรนี้ และองค์กรที่เชื่อถือได้นะคะ ถ้าเราไม่ติ๊กค่ะ ก็แสดงว่าเขาจะตอบผ่านตัวบัญชีอื่นก็ได้นะคะ ที่เป็น Gmail อื่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนในองค์กร Ministry of Education นะคะ ก็ได้ค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกค่ะว่าเราจะจำกัดหรือเปล่า ถ้าเราจำกัดก็อาจจะเหมาะกับแบบสอบถามหรือคำถามที่เราอยากจะให้คนในองค์กรเห็นเท่านั้นด้วยนะคะอันนี้ก็อาจจะจำกัดไว้หรือไม่จำกัดก็ได้ จำกัดให้ตอบได้เพียงครั้งเดียวค่ะ ข้อนี้นะคะ ถ้าเราเลือกข้อนี้ปุ๊บนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามต้องลงชื่อเข้าใช้บัญชีตัว Google ก็คือบัญชีตัว Gmail เพราะว่ามันจะได้เช็คได้ว่าเขาตอบแบบสอบถามกี่ครั้งค่ะ ถัดมาค่ะ ผู้ตอบสามารถแก้ไขหลังส่งได้ค่ะ แล้วก็ดูแผนภูมิสรุปข้อความตอบกลับค่ะ ก็คือแก้ไขหลังส่งก็คือ เขาสามารถพอส่งเสร็จเขาอยากจะแก้ไขเขาก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ก็ไม่ได้เลือกนะคะ ดูแผนภูมิสรุปและข้อความตอบกลับ คือเขาสามารถดูว่าตอนนี้คนไหนที่ตอบข้อไหนเยอะเขาสามารถเห็นได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูตัวฟีเจอร์นะคะ ถัดไปค่ะ เมื่อกี้อยู่ทั่วไปใช่ป่ะคะ มาที่งานนำเสนอค่ะ งานนำเสนอก็จะมีหลักๆที่สำคัญก็คือข้อความยืนยันตรงนี้นะคะ เช่นเราอาจจะบอกว่าครูได้รับแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแบบเหมือนเราได้รับคำตอบแล้ว จะติดต่อกลับไปค่ะก็เป็นการเป็นข้อความยืนยันหลังจากที่เขากด submit หรือว่ากดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยแถบแสดงความคืบหน้านะคะ สับเปลี่ยนคำถามนะคะ จะอย่างแสดงแถบคำความคืบหน้าเนี่ยจะใช้สำหรับเรามีแบบสอบถามหลายๆหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังเรียนไม่ถึงเลยนะคะ แล้วก็สับเปลี่ยนลำดับของคำถามก็คืออในกรณีที่เขาทำเป็นข้อสอบกัน ก็อาจจะมีสับเปลี่ยนคำถามไม่ให้มันตกอยู่ในข้อเดียวกันนะคะ นักเรียนอาจจะนั่งใกล้ๆกันในการสอบคอมพิวเตอร์นะคะชะเง้อไปดูข้างๆนะคะ ตรงนี้ก็ใช้การสลับลำดับของคำถามค่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ไม่เลือกค่ะ <laughs> ถัดมานะคะ เมนูสุดท้ายก็คือแบบทดสอบค่ะ เมนูแบบทดสอบจะเป็นเมนูที่ นะคะ ใช้ตอนทำแบบทดสอบก็คือทำ quiz ซึ่งนะคะใน Google Classroom เก๋มีสอนไปแล้วนะคะ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะตรวจเช็คนะคะคำตอบได้เลยว่านักเรียนน่ะตอบมาถูกหรือผิดนะคะ โดยคุณครูจะมีเฉลยให้ในการทำแบบฟอร์มเนี่ยคุณครูจะทำเฉลยไว้ให้นะคะ แล้วคุณครูก็เลือกได้ด้วยว่าจะประกาศคะแนนให้กับนักเรียนหรือเปล่า เพราะมันจะมีหมวดเช่นประกาศคะแนนทันทีนะคะ หรือไม่ประกาศนะคะ ผู้ตอบสามารถที่จะดูคำตอบที่ผิดคำตอบที่ถูกค่าของคะแนนได้หรือเปล่าเนี่ยอาจจะมีติ๊กให้เลือกนะคะ ตัวนี้ถ้าเราสร้างแบบสอบถามที่เป็นแบบทดสอบอะค่ะ ก็สามารถเปิดใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะคะ แล้วก็อาจจะกลับไปดูคลิปของตัว Google Classroom นะคะ ใน อี พี อ่า อี พี ที่สองหรือสามนะคะ มี มีทำไว้อยู่ค่ะ ตรงนี้เก๋ขอปิดก่อนข้อนี้ เพราะเราไม่ได้ทำเป็นแบบทดสอบ ไม่มีคะแนนนะคะ ข้อนี้ไม่มีคะแนนค่ะ ค่ะ โอเค ตรงนี้ก็ทั่วไปงานนำเสนอแบบทดสอบ เราต้องเรียนรู้การตั้งค่าเหล่านี้นะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ บันทึกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไปที่ลูกตาค่ะ Preview นะคะ แสดงตัวอย่าง มันก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาให้เรานะคะ ตอนนี้แท็บเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เปิดแท็บใหม่เข้ามาค่ะ เข้าไปดูนะคะ เห็นไหมคะว่าข้อแรกเขาจะถามที่อยู่อีเมล เพราะว่าเราติ๊กไว้ว่าให้รวบรวมอีเมลนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะต้องคนตอบแบบสอบถามจะต้องกรอกข้อนี้ค่ะนะคะ แบบนี้ ถ้าเราคิดว่าทำได้เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะโอเคแล้วไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเป็นของเก๋นะคะ อา อาจจะตอบลองตอบดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ค่อยส่งให้กับคนอื่นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราตอบไปแถวที่หนึ่งของแบบสอบถามก็จะมีชื่อเราอยู่นะคะ เอาแบบนั้นเนอะนะคะ จะได้ลองดูค่ะ สมมติว่าเก๋ลองตอบแบบสอบถามนะคะ ในข้อนี้นะคะค่ะ ตอบภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ ภูมิลำเนาภาคกลางค่ะ อันนี้เป็น checkbox ใช่ป่ะคะ เป็นช่องทำเครื่องหมายนะคะ อาจจะเลือกหลายๆอันก็ได้ค่ะ อื่นๆนี่ก็จะกรอกได้เพิ่ม สมมติว่าเราอาจจะได้มาจากทาง ไลน์ ค่ะ ไลน์ กรุ๊ป กรุ๊ป ไลน์ ระยะเวลานะคะ อ่านี่ค่ะ ว่างวันไหนบ้างนะคะ ติ๊กเลือก ข้อคิดเห็นนะคะดีมากๆค่ะ ลองดูนะคะ ระบบจะส่งอีเมลสำเนาคำตอบของคุณไปยังที่ที่อีเมลที่คุณให้ไว้นะคะอันนี้ก็เพราะว่าเราติ๊กเลือกว่าให้ส่งสำเนาของคำตอบไปที่อีเมลของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ เรา เขียนโอเคนะสไลด์ดูนะคะกดส่งค่ะ แบบสอบถามเพื่อการเรียนรู้วงเล็บทดสอบนะคะนี่คือชื่อที่เราตั้งไว้นะคะ เห็นไหมคะตรงนี้บอกว่ามีคำที่ยืนยันมาเช่นครูได้รับแล้วจะติดต่อกลับไปค่ะ นะคะเป็นต้นค่ะแบบนี้ค่ะนี่คือที่เรากรอกไปนะคะ โอเค ตอนนี้พอเราทดสอบอยู่แล้วนะคะทดสอบนี้ไม่จำเป็นต้องทำทุกครั้งนะคะก็แค่เป็นเสนอแนะไว้เฉยๆว่าคุณครูจะได้เห็นว่า มีข้อไหนเป็นยังไงนะคะก่อนที่จะส่งให้กับผู้เรียนหรือว่าส่งให้กับ เพื่อนร่วมงานของเราค่ะ ตอนนี้เกดก็จะเอาเมาส์ไปคลิกที่แถบด้านบน สมมุติเรากรอกนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกแถบด้านบน ค่ะ เพื่อที่จะไปดูตัวคำตอบค่ะ นะคะไปดูตัวคำตอบนะคะก่อนที่จะส่งให้กับคนอื่นนะคะเราดูว่าแบบสอบถามที่เราตอบมาเป็นยังไงนะคะ จะเห็นว่าพอเรามาถึงค่ะข้างบนเนี่ยค่ะด้านบนตรงกลางจะมีคำถามกับการตอบกลับ ให้เราคลิกที่ การตอบกลับค่ะ ที่การตอบกลับนะคะจะมีคนบอกว่าไอ้เขาจะเขียนว่าคำตอบหนึ่งข้อแสดงว่ามีคนมาตอบแล้วหนึ่งคนนะคะ คนที่ตอบแล้วอีเมลอะไรนะคะแบบนี้ค่ะ เขาจะมีกราฟให้ด้วยค่ะ อย่างเช่นข้อที่เป็นลักษณะของภูมิลำเนา มันจะมี choice หรือมีตัวเลือกให้เลือกใช่ไหมคะ เขาก็จะทำเป็น pie chart ให้ นะคะ แต่ข้อนี้ค่ะที่เป็นลักษณะของ check box หรือช่องทำเครื่องหมาย เขาก็จะทำเป็น กราฟแบบ เรียกครับแท่งแนวนอนมาให้ค่ะ ความพึงพอใจก็เป็นกราฟแท่งแนวตั้งมาให้ค่ะ สีนะคะจะมีเห็นสีมาให้เลยนะคะ กราฟแท่ง ข้อเสนอแนะก็ไม่มีกราฟนะคะ อันนี้คือ เราในฐานะคนที่สร้างแบบสอบถามก็จะเห็นมุมมองแบบนี้ค่ะ นอกจากมุมมองแบบนี้แล้วเราจะเห็นอีกมุมมองหนึ่งก็คือ spreadsheet อย่างที่เก๋กล่าวไว้ในคลิปก่อนหน้านะคะ spreadsheet จะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เราต้องไปกดที่ปุ่มสร้าง spreadsheet ตรงนี้ก่อนนะคะ มันจะอยู่ที่การตอบกลับนี่แหละค่ะ แล้วก็ spreadsheet จะอยู่ที่นี่ นะคะ อยู่ที่แบบฟอร์มการตอบกลับนะคะ แล้วก็ spreadsheet อยู่ที่นี่ค่ะ คลิกเข้าไป จะมี pop up เมนูขึ้นมานะคะ เขียนว่าสร้าง Spreadsheet ใหม่นะคะ กับเลือกที่มีอยู่แล้วนะคะ มือใหม่นะคะ ก็แนะนำให้สร้าง Spreadsheet ใหม่นะคะ ถ้าเราเลือกที่ Spreadsheet ที่มีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องไปหาอีกว่าจะให้มันอยู่ที่ไหนค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกอันแรกแล้วกดสร้าง นี่ไงคะ ได้แล้วนะคะ ตัว Google Form นะคะ จะสร้าง Google Spreadsheet มาให้เราเป็นเหมือนที่เก็บคำตอบค่ะ ที่เก็บคำตอบ คำตอบจะมีการแถวละหนึ่งคำตอบมาให้เราเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะไล่ดูนะคะ คำตอบที่หนึ่ง คำตอบที่สองค่ะ อย่างเช่นนี้คือคำตอบที่หนึ่งนะคะ มาตอนวันที่เก้า เดือนห้านะคะ เวลาเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ คลิกไปทางขวาดูนะคะ ซ้ายขวา จะต่างกับแบบทดสอบที่เก๋เคยสอนใน Google Classroom นะคะ จะไม่มีคะแนนให้ เพราะว่านี่เป็นเหมือนเก็บประเมินผลทั่วๆไปค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้เรามีแท็บ Spreadsheet เป็นโลโก้สีเขียวๆขึ้นมานะคะ สังเกตว่ามันจะต่างกับตัว Google Form ที่เป็นสีม่วงค่ะ นี่สีม่วง สีม่วงคือ Google Form สีเขียวคือ Spreadsheet Spreadsheet จะเป็นตารางนะคะ เป็นตารางที่เราจะเห็นเป็นลักษณะของคำตอบนะคะ ที่มาอยู่เป็นแถวค่ะ โอเค ตอนนี้เก๋จะเอาเมาส์ไปคลิกที่สีม่วงๆนะคะ แถบด้านบนค่ะ ตอนนี้เก๋จะเตรียมส่งให้กับผู้อื่นแล้วค่ะ เตรียมส่งแบบสอบถามนี้ออกไปนะคะ วิธีการที่จะส่งแบบสอบถามนี้ออกไป สังเกตไม่ยากค่ะ มันจะมีปุ่มส่งอยู่ทางขวามือ ปุ่มส่งนะคะ ค่ะ คลิกที่ปุ่มส่งค่ะ โอเค เราสามารถที่จะอีเมลไปหาผู้ตอบแบบสอบถามได้ค่ะ นะคะ สมมุติเราเขียนอีเมลเข้าไปนะคะ มันก็จะมีหัวเรื่องให้เราเขียนนะคะ แล้วก็ข้อความนะคะ ข้อความ ตรงนี้เราจะมีให้ติ๊กด้วยค่ะว่าเอาฟอร์มเนี้ยไปอยู่ในอีเมลเลยนะคะ คนที่ดูได้รับเมลเขาก็จะได้ไม่ต้องคลิกอะไรมากมายนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะกดส่งไปนะคะ ค่ะ ก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรากดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะมีเขียนว่ากำลังรอการตอบกลับหนึ่งรายการนะคะ จากอีเมลของคนนี้ที่เราเมื่อกี้เราส่งไปหาเขาค่ะ อีกวิธีการหนึ่งที่จะส่งแล้วคนใช้กันเยอะนะคะ ลองไปที่ส่งค่ะ ก็คือไปที่ส่งเสร็จแล้วนะคะ บรรทัดตรงนี้ค่ะที่มีเขียนว่าส่งผ่านนะคะ ตอนนี้มันเป็นรูปซองจดหมายใช่ป่ะคะ ให้เรามาที่รูปนี้ค่ะ โซ่เป็นรูปแบบกลมๆแล้วข้างในมีขีดอันนึงค่ะ จะปรากฏลิงก์ขึ้นมายาวๆเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เราสามารถที่จะก่อนส่งให้เพื่อนนะคะ เราสามารถที่จะตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงก่อน คลิกทีนึงตรงกล่องนี้นะคะ ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงค่ะ แล้วก็กดคัดลอกค่ะ คัดลอกนะคะ เราก็เอาลิงก์เนี้ยค่ะ ไปวางไว้ที่ที่เราต้องการนะคะ ไปวางไว้ในที่เราต้องการได้เลยค่ะ เช่น Google Classroom หรือ Social Media ต่างๆนะคะสมมติว่าเกดเปิดแท็บใหม่เพื่อวางนะคะ ไปที่แท็บใหม่แล้วก็คลิกขวา paste นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะ copy ฟอร์มเมื่อสักครู่นี้มาค่ะ enter นะคะอ่ะ พอดีว่าข้อนี้เกดตอบไปแล้ว เขาจะบอกว่าคุณตอบไปแล้ว คุณกรอกแบบนี้ได้เพียงครั้งเดียวนะคะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะเอาแบบฟอร์มของเราค่ะ ไปโพสต์ไว้ในตัว Google Classroom ที่เราทำนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้แท็บเราเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะปิดแท็บบ้างค่ะ Leave ไปเลยนะคะ ก็แท็บแบบฟอร์ม Google Form เนี่ยค่ะ มันจะเซฟอัตโนมัติค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เกดก็จะปิดบางแท็บ Gmail เก็บไว้ Drive เก็บไว้ แบบฟอร์มเก็บไว้ Google Spreadsheet เก็บไว้นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปที่แท็บใหม่แล้วก็เลือก เก้า จุด แล้วเกดก็จะเลือก Google Classroom ค่ะ ถ้าใครที่เคยเรียน Google Classroom มาแล้วก็อาจจะทำตามดูนะคะว่าไปโพสต์ยังไงได้บ้างค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปที่ห้องเรียนนะคะ ม สี่ทับหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะที่เกดสอนไปก็คือมันจะมีใน Google Classroom เนี่ยมันจะมี stream งานของชั้นเรียนผู้คนคะแนนค่ะ ตอนนี้เราก็อยากจะเอาฟอร์มของเรามาแชร์ไว้ในตรงนี้สมมตินะคะ มาแชร์ไว้ในหน้า Stream ให้นักเรียนตอบนะคะ เลือกแบบนี้ได้เพราะมันดูไม่เป็นทางการอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้ออ่าการสอนนะคะ ซึ่งในงานของชั้นเรียนเนี่ยเก๋มีหัวข้ออยู่เรื่องของอีเหนากับเรื่องของคำครุละหุใช่ป่ะคะ เราก็จะมาที่ Stream เลยนะคะ Stream เพื่อที่จะโพสต์ทั่วๆไป general ทั่วๆไปค่ะ เราต้องไปเอาลิงก์มาก่อน เมื่อกี้สอนไปแล้วใช่ป่ะคะ ก็คือไปที่แบบฟอร์มนี้นะคะ เลือก อ๋อ ลิงก์มีอยู่แล้วนะคะ เราคัดลอกมา คัดลอกลิงก์นะคะ จำได้ป่ะคะ ก็คือส่งไปที่โซ่ ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลง คัดลอกนะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่เมาส์ไปวางไว้ที่แท็บนะคะ นี่คือแท็บของ Google Classroom นะคะ จะเป็นรูปคนนะคะ หลังจากนั้นก็มาที่ Stream ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แบบสอบถามสำหรับนักเรียนค่ะ แล้วก็วางค่ะ วางแบบนี้ได้เลยนะคะ วางแบบนี้ได้เลยค่ะ จริงๆ หรือจะกดเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ยมันจะมีให้เพิ่มลิงก์เพื่อความสวยงามก็วางนี้ได้ค่ะ ลิงก์เดียวกันนะคะ ลิงก์เดียวกันค่ะ ก็ของเก๋ก็จะแนะนำว่าวางตรงนี้ได้เลยนะคะ กดคลิกขวาวางนะคะ แต่ถ้าใครต้องการจะวางตรงนี้ก็คือเพิ่มแล้วก็เลือกไปที่โซ่แบบลิงก์แบบนี้ค่ะ ทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะ ตรงนี้ก็สามารถกดโพสต์ค่ะค่ะ ตรงไหนที่เราเป็นกลุ่มก้อนกับคนอื่น เช่น ไลน์ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเอาตรงนี้ไปโพสต์ได้หมดเลยค่ะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการที่จะแชร์แบบสอบถามตั้งค่าแล้วก็แชร์แบบสอบถามของเราให้กับผู้อื่นนะคะ หลังจากที่ทุกคนกรอกแบบสอบถามแล้วมันจะมาที่ Google Spreadsheet นี้เองนะคะ อืม ซึ่งนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญมากก็คือ อยากให้ทุกคนรู้ว่านะคะ ไฟล์ต่างๆที่เราสร้างค่ะ จะอยู่ที่ Drive ตลอดนะคะ สมมุติว่าพรุ่งนี้เรามาเปิดบัญชี เปิด Account นี้ขึ้นมานะคะ เราก็มาที่ เก้า จุด แล้วก็มาที่ Drive นะคะ เราก็จะเห็นแบบฟอร์มที่เราสร้างอยู่นะคะ ก็คือแบบสอบถามเนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้เห็นไหมค่ะ ถ้าเราหาไม่เจอเราก็มาพิมพ์ตรงนี้ค่ะ ที่กล่องที่ Drive นะคะ มันจะมีแว่นขยายอยู่อันนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็พิมพ์เข้าไปค่ะ แบบสอบถามไงค่ะ Enter ทีหนึ่งนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ จะอยู่ในนี้เลยค่ะ จะมีทั้งดูเป็นโลโก้นะคะ ดูเป็นโลโก้ ถ้ามีทั้งสีม่วงที่เป็นแบบฟอร์ม กับที่เป็นสีเขียวจะเป็น spreadsheet ค่ะ ถ้าเราจำโลโก้ได้เนี่ย มันก็จะง่ายหน่อยในการหาค่ะ แต่ว่าตัว spreadsheet มันจะวงเล็บอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นผลการตอบกลับค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเรามา search แล้วเราเจอเราก็ double click ทีนึงนะคะ double click เข้าไปก็จะเจอนี่แบบสอบถามของเรานะคะ และสมมติไปดูที่ Drive นะคะ ถ้าไปเจอโลโก้สีเขียวๆค่ะ double click นะคะ ก็จะไปเจอ spreadsheet ของเราที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะเอาแบบสอบเอาที่คนตอบแบบสอบถามจะมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ไม่หายไปไหนนะคะ อยู่ในบัญชีที่เราล็อกอินเข้ามานั่นเองนะคะค่ะ ซึ่งนะคะ ซึ่งข้อดีของมันอย่างที่เก๋เคยบอกไปแล้วก็คือ เราสามารถดูผลการตอบกลับผ่านมือถือได้นะคะ ผ่านผ่านมือถือของเราได้ ให้เราลงตัว Google Sheet ไว้ในมือถือนะคะ ลง Google Sheet ไว้ในมือถือ เราก็จะเห็นผลการตอบกลับนะคะ แบบเรียลไทม์เลยนะคะ ถ้าเขาตอบมาตอนนี้เราก็จะเห็นได้นะคะ ค่ะ ก็ถ้าเราเข้าไปเปิดดูนะนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะในการใช้นะคะ Google Form เพื่อสร้างแบบสอบถามนะคะค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็ทุกคนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าเราจะตั้งค่าแบบสอบถามยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ผลการตอบกลับจะดูได้จากที่ไหนนะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ